แกงอ่อมพวงไข่ค่ะ อ่อมไก่ค่ะ ใส่พริกแกงลงไป ข่า ตะไคร้ หอมแดง พริกแห้ง แล้วก็ใส่เกลือลงไป ใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่ พวงไข่ ใส่ไข่เสร็จแล้ว มีเครื่องในครับ ปิดฝาไว้ให้เดือดก่อน น้ำเดือดแล้ว ใส่มะเขือค่ะ ใส่ผักลงไป ใส่เกลือลงไปหน่อย แล้วก็ใส่หอม ผัก หอมลงไป ต้ม สุกแล้ว แล้วก็ใส่ผักลงไป หอมป้อมกับอันผักชีลาว แล้วก็จะใส่ข้าวคั่วไปนะคะ เคยใส่ผงนัวไปแล้ว ใส่ผงนัวไปแล้วนะคะทุกคน หอม หอมผักชี หอมผักชีลาว แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ปรุงเครื่องตอนนี้ โอ้ อยากหอมไปหมด กินมา แล้วก็น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้า นัวไปก่อนเลย รัวๆ แล้ว อ่อมพวงไข่ อ่อมไก่พวงไข่ ข้างใน แซ่บ แซ่บ แซ่บหลาย ชิมก่อน แซ่บแล้ว